นะครับ สวัสดีครับ FC ที่รัก นะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ผมพานาจกครับนาจก เป็นคู่หูผมนะครับ เอ๊ะนาจกเคยมีแฟนไหม
ยัง
ฮะอยากมีแฟนไหม ฮะ อยากมีแฟนไหม ไม่เบื่อ ชอบผู้หญิงประเภทไหน ฮะ ฮะ
สวย
ชอบคือง่ายๆว่าเราชอบคนสวยถ้าเราไม่สวยนี่คือเราจะไม่ชอบ อ๋อเคยเจอไหมผู้หญิงที่สวยอะเคยเจอไหม เคยเจอไหม เคยเจอปะเคยเจอไหมแสดงว่า เรายังไม่ถูกสเปค ยังไม่ถูกสเปคถ้าถูกสเปคนี่ตั้งใจว่าจะไปขอไหม จะไปขอด้วยนะอ๋อตอนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่ ฮะมีเงินเก็บเท่าไหร่มีเงินเก็บประมาณเท่าไหร่ ฮะมีเงินเก็บประมาณเท่าไหร่เงินเก็บ500,000นะไหม
ไม่
ประมาณ500,000นะเอานะครับ FC ท่านใดถ้าต้องการคู่นะครับก็ติดต่อที่นาจกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ติดปะละติดปะละ